สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะที่เข้ามารับชมช่องสาวน้ำบ้านนา มื้อนี้ก็รับหน้าที่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัว เพราะว่าแม่ย่าไปหาหมอแล้วเนาะ พากันเลี้ยงงัว ปล่อยมันเลาะกินแถวเดิ่นนี่แหละ หญ้าก็เริ่มอยากอึดแล้วพี่น้องเอ้ย คิดว่าฝนสิตก มื้อวานนี่ก็บ่ตก งัวเถิกน่ะผูกไว้ มันไปนำงัวแม่ ก็เลยผูกไว้ ผูกไว้ให้มันกินเฟือง แต่ว่างัวตัวอื่นนะเฮาปล่อย นี่หมากม่วงพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่แล้ว ใกล้สิได้ยัดโบกแล้วล่ะ <laughs> นี่มะม่วงกระสอพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่เติบ ถ้ามันสุกหลายได้ เพราะว่าเก็บไปกินส้มนะประมาณ 10 กว่าหน่วยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่เฮากินไปนะ แล้วก็นอกนั้นก็บ่ได้เก็บมันเลย ก็เลยดก โกโพกอยู่เนาะ มีแต่หมากม่วง มะม่วงกระสอยัดโบกใส่ข้าวเหนียวลงไป คือสิแซ่บ หลายดกเด้อ ทางนี้ก็ดก เป็นแซงเป็นหญ้า แต่ว่าพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุหยัง พอมันอันนี้แล้วก็หล่นเด้นี่ หน่วยมันหล่น หน่วยบักใหญ่นั่นก็หล่น หล่นถิ่มเบิด นี่งัวเฮาก็ผูกให้มันกินเฟืองกินฟางอยู่นี่แหละ งัวเถิก มีแต่น้ำก็เปิดให้มันกิน น้ำอ่างน้ำงัวอยู่ทางนั้น สองโตนั่นอยู่ทางเถียงน้องเนย สองแม่นะ รับหน้าที่เลี้ยงงัวแทนแม่ย่า ไปหาหมออยู่ในเมืองพู้นแหละพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจั่งใดแหละ รอรับชมช่องบ่าวดาว เลี้ยงงัวเฮากะ งัวกะ <laughs> อึดหญ้ากินเนาะ มากินฟางแห้งๆ ก็คือคนเฮากินแต่มาม่านี่บ่จัก กินแต่เส้น บ่ตุ้ยบ่พีหยัง กินแต่เส้น กินแต่อันฟาง งัวแม่ใหญ่นี่ก็เฮาสิผูกนี่พี่น้องเอ้ย มันไปพุ้น มันขึ้นโนนเขาพุ้น มันบ่อยู่ จักหน่อยสิปล่อยมันสิสวยๆ จักหน่อยซะก่อน ประมาณเที่ยง ตอนนี้ก็ให้มันกินฟางไปก่อน ไป สิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดฟาง น้องเนยน้องหลีก็เล่นอยู่ตารางเถียงพู้นแหละ มันฮ้อน ป้าพี่น้องเอ้ย หมากกล้วย เครือหนึ่งกันหลายหวีเติบ เจ้าปุ้ย มื้อนี้หยุดหากินเด้อ มื้อนี้ผู้เจ้าบ่อยู่ เฝ้างัวเลี้ยงงัวช่วยผู้เจ้าและปุ้ยก็ได้ อยากไปพี่น้องเอ้ย เห็นเฮาย่างไป เฮาผู้ก็ย่างนำ เคยไปเด้ เสาร์อาทิตย์ เคยพาไปเลาะหาอยู่หากิน ลงห้วยบ่ หาเขียดบ่ พอดีมื้อนี้ก็น้องเนยก็ชวนไปหาเขียด แต่ว่าเขียดเฮาไปเยี่ยงมาเมื่อคืนก็ยังบ่ทันได้กินเนาะ เลยว่า เออ มื้อใดบ่มีจั่งลงว่ะ มาเบิ่งเห็ดเฮาพี่น้องเอ้ย บ่หลาย ทางนี้ ทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ออกอยู่เด้อนี่ พอได้เก็บกินอยู่ พอได้แกง วานนี่แกงก็แซ่บแซ่บ กินจนเบิดเลย <laughs> เพราะว่าแกงประมาณครึ่งกิโลนี่แหละ แกงกินใส่ไข่มดแดงแซ่บ ทางนี้ก็มีอยู่ เห็ดนางฟ้านางลม ปลูกพอได้เก็บกินภายในครอบครัว หมากงิ้วก็เริ่มแก่แล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มแก่แล้ว สู้งัวบ่ไหว งัวเฮ็ดหล่นเท่าไรหมาก มันเข้าเที่ยวเข้าแต่สวน หมากงิ้ว เลยเวลาตำมาแหละ มันเริ่มแก่บ่แล้ว ตำบ่ได้ <laughs> ปีนี้บ่ได้ตำเลย ขอโทษนำหลายๆ FC ก็ขอเข้ามาหลาย ตำหมากงิ้วให้กินแหน่ ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น บ่ได้ตำ มันบ่คิดอยากแหน่ ก็เลยบ่พากันตำ ดกก็ได้ หมากงิ้ว เถียงนาน้อยอยู่กับน้องเนย น้องหลีด มื้อนี้ไคแน่มีผู้อยู่นำ <laughs> มีน้องเนยน้องหลีดอยู่นำ เถียงนาพาสุข ทุกคนพากันเฮ็ดหยังน้อ ผูดผูเป อู้ย ถ้วยบ่วงมาบ่ได้ยัง <laughs> เจเหียน
ทำงานอยู่
โอ้ ทำงานอยู่
ไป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 
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
ทำงานอยู่ โอ้ ตอนนี้กำลังเข้างานบ่
ไปหากินน้ำ
โอ้ กำลังทำงานอยู่พู้นนะ น้องหลีกำลังทำงาน บอกป้าลุงว่า พู้น
สบายดีป้าลุง
เล่นกับน้องพี่น้องเอ้ย เล่นกับน้องเนย
น้องเนยมาแล้วค่ะ
โอ้ น้องเนยมาแล้วค่ะ อีกได้
โอ๊ย ยำเล็ก
โทรหาไผเด้บาดนี่
เฮาอันนั้นซื่อๆดอก
โทรสั่งเครื่องกับน้องเนยบ่
เฮาอะ เฮาว่ากับ เออ โอ้ย จะอีจัง
ผู้ภาษาเทพบ่เนาะ <laughs> เนาะ น้องเนย <laughs> ฟังบ่ฮู้เรื่อง
โอ้ย หาเขียนก่อน
โอ้ นะหาเขียนก่อนว่าซั่น โอ้ย
เอาไปเลยไปยัง
โอ้ยทำงานมื้ออื่นก็ไปรับเงินเดือนว่าซั่นโอ้โหน่ะรู้จักอีกน้องเนยได้เงินเดือนเท่าใดน้องเนยนะ
เอาได้แล้ว
บ่แต่ละปีน่ะเจ้านายจ่ายอยู่บ่แต่ละเดือนน่ะ
ให้เงินเดือนละ จ่าย เดือนละ2 ล้านปลาย
โอ้เดือนละ2 ล้าน
3 ล้าน
น้องเนยน่ะ3 ล้านพู้
3 ล้านบาทเด้อ
โอ้โหเดือนเดียวรวยเลยเนยเอ้ยทำวันเดียวเลยรวยเลยคันน้องเนย
ล้านปีต้องทำ ก็ได้
เฮ็ดอิหยังอันนั้นนะ
ถ้าเบิ่ง
แล้วก็นั่งเล่นอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยดูแลงัว
เอาก่อน
น้ำแม่น้ำ
เอ้ามีข้อความทำ
มิกบ่นี่นะ
เอ๊ะ
โอ้
มันคือนี่ มันคือปากกา
มันคือปากกาภาษาไทยกับปากกาภาษาลาวกับมิก
และสมุด
น้องเนยเพิ่นใส่เสื้อกล้ามกับโอ้ยมีเนื้อมีหนังเนาะพี่น้องเนาะเริ่มใหญ่ขึ้นเลย
ยาเฮ็ด มีบนท้ายเฮ็ด
ต่อปีหน้านี่ท่านเอื้อยแล้วปีหน้า ใหญ่ หน้ากับบ้านออกบ้านออกดูกล้ามดูเฮ็ดอันนี้ดูหน่อย โอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเลย ไปอันตลาดมื้อนี้อันแม่ค้าว่าน้องเนยคือแขวเหียน
โอ้ตาย
โอ้
ยังวะ เล่นโทรทัศน์
โดน
งานผักได้ตอนนี้
โอ้พักงานแหละ
โอ้ยบอกให้ทำงานเดี๋ยวไปทำดีกว่า
<laughs> ยังไม่น้องเนยพี่เลย
ฮัลโหลค่ะ
โอ้เว้าไทยก็เป็นอีก
รับ ค่ะอะไรไหมคะรักซันดา
<laughs> โอ้น้องเนยมีวิทยุอีกผู้โทรศัพท์ เก่งนะน้องเนยก็ได้
สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง
สบายดีเด้อพี่น้อง
กินข้าวหวานน้ำกันเด้อเอ้ย
โอ้โหโก้ย <laughs> มา
นี่มากินบักม่วงอ้าวของน้องเนย
กำลังพักงานเนาะ
ผักก้านก็มากิน
น้องเนยบอกได้เงินเดือน 50,000
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้
โอ้นะบอกไทยอีก กินบัดนี้ มาเด้อพี่น้องกินมะม่วงสุกเด้อคิดอยากกินมะม่วง ไปเด็กกินสมอยู่แล้ว
แพง
แต่บ่ หวาน แบบบางที่เลี้ยงงัว
อือหือ
น้องเนยบอกอัน พอดาวไปแนวไหนแม่น้ำว่าซั่น รถจักรคือยังอยู่
อือ
แล้วย่างไปบ่ ขี่รถใหญ่ไป ขี่รถใหญ่เจ้ซ้ายแดกพี่น้องเอ้ยเจ้ซ้าย
ค่ะ
จักสิมาตอนใดอ่ะ หมอแถวสุขศาลาเนี่ย ย่านเพิ่นบ่มีเครื่องตรวจเนาะพี่น้อง ก็เลยต้องขึ้นในเมือง เข้าในเมือง จังมีอุปกรณ์เครื่องมือ
แม่
ครบ
อันแล้วไปเก็บก็เอาไปปักสอง
ยังบ่ทันได้ถามจักสิไปทางใดแหละจักเจสิพาไปทางใด มันก็ว่าขึ้นทางเมือง ไว้มาน้องเนย ชวนไปหาเขียดอีกแล้วบ่ลุงเอ้ย กินกับบ่เบิดเนี่ยวะ ขอเด้อแกนมานี่ โอ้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 ท่านประธานหน่อย เจ้านี่เป็นตะแพงเนยเห็ดตัวออกอยู่เสือ มันเย็นดีเนาะ
แม่มันส่งเขาได้ค่ะ
หมออีส่งไปทอดแท้
มา
ขาด
ถ้าตอนเห็นส่งจริงไง
เห็นจริงนายยุ เห็นจริงนายยุ
ไปฟาร์มลิงให้น้องเนยนะ
หืม
กูจะไปอยากน้องขึ้นคุดเนย
เอ้ยวะเอ้ยกินบ่หวานน้องเนย
หวาน
หวานฟักทอง
หวาน
ไก่
ยังก็ทำ
เอาน้องเนยซื้อ ไปเอาหมองกระชอมากิน ไปปิดภายใน เอาหมากหนึ่งหมากน้อยๆเด้อ เดี๋ยวเอาหมากกันเอาหมากน้อยๆมัน เลยถือหมีมันลงมาอยู่
เออไม่ต้องมาเยอะ
ถืออยู่ถือ ถือนะถือนะ <laughs> หน้าเต็มจอเลยปะลุงเอ้ย ผู้นางเอกหน่อย
อยู่มือ ได้เลยป่าลูกฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้ำ บ้านนานี้ด้วยจ้าป่าลุงบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง